สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาเล่น แบบแกบบี้ ซึ่ง มันจะเป็นตัวแบบเนี่ยน่ะเอตัวเมื่อกี้นะ ก็ มันให้ตามหาพวกแกบบี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ มันจะให้เราตามหาแกบบี้แล้ว กดคำว่าแกบแกบบี้ของฉัน เนี่ยผมได้ละ แกะแตะเฉยๆนะ แล้วก็มี teleport ผมไม่ได้ใช้ด้วยนะ มีวิ่งตรงด้านด้านซ้ายด้านซ้ายด้านล่างนะผมหาได้แล้วตัวหนึ่งโอเคดูเลย เอาเพิ่งเห็นนะเนี่ยเอา ทำไมตอนแรกผมไม่เห็นวะ โอ้โหเจออีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวตัวนี้ระดับปกติ มันคิดว่าง่ายมากกว่านะเพราะว่า มันนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วตอนที่จะไปเอาโจรสลัดน่ะ ยังไงมันก็เห็น มันก็เห็นเหมือนเดิม อืม มันยังก็เห็นเหมือนเดิมอะไรเนี่ยเฮ้ยเจออีกแล้วพระราชา นี่ง่ายเออกระโดดก็ไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนทำไมเพื่อนมีแกบบี้ตามหลังเดี๋ยวลองดู ลองกดติดตั้งดู อ่ากดแล้วอ๋อนี่ไง อ๋อโอเค อ๋อโอเคกันเอาโจรสลัดดีกว่าเอาโจรสลัดนี่แหละโอเค มา โหยังเท่ระเบิดเลย แต่มัน มันไม่ได้เท่มากอะ อีก เฮ้ยบ้านหมายเลขสามจะมีอะไรเนี่ยห้องห้องอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอุ้ย Skibidi dom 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 แย่แย่ Skibidi dom dom แย่แย่โอ้โหตัวนี้โคตรเท่ระเบิดเลยโคตรเท่โคตรแบบโคตรอลังการโคตรเท่โอ้โหแบบ แบบโอ้โหโคตรเท่ระเบิดไอตัวนั้นตัวอะไรวะ คือเชส ไก่ แล้วตัวที่ผมเห็นละเนี่ย เอามาติดตั้งแม่งเลยนี่อุ้ยโคตรเท่ระเบิดเลย อืมหาอะไรไม่เจอเลยเอ๊ะอย่าคิดว่าซ่อน ซ่อนเนียนนะอย่าเคี้ยวซ่อนเนียน ตรงนี้คืออะไรอ่ะ บ้านเหรอเออบ้านจริงด้วย บ้านหมายเลขอะไรนะไม่รู้แต่ว่าลองเข้าไปดูอุ้ยขี้ แต่ว่า Skibidi Toilet ยิง ยิงดีกว่าเดิม มันเท่ มันเท่โคตรเลยพูดผมพูดความจริงนะมันเท่มากเลย เฮ้ยอยู่ๆได้ตัวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย รถแข่งแข่งรถ what the fuck อันนี้อะไรเนี่ย คนคนงานร้านฟาสต์ฟู้ดแกปปี้ ว้าว ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ